ว่าส่วนหนึ่งที่ทำให้คนยุคนี้เนี่ยไม่ค่อยประสบความสำเร็จก็คือการที่มันมีคอนเทนต์เนี่ยล้นโลกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโซเชียลต่างๆนะครับ ตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยเราทำอะไรนะครับ เปิด Facebook YouTube TikTok นะครับ IG Twitter นะครับ แค่เราเอาเวลาไปเสพคอนเทนต์พวกนี้เนี่ย มันก็แทบจะดูดพลังของเรานะครับ ไปทั้งหมดแล้ว แล้วเราจะเอาเวลาที่ไหนเนี่ยไปสร้างเนื้อสร้างตัว เอาเวลาที่ไหนไปพัฒนาตัวเองนะครับ มันจะมีอาการอย่างหนึ่งนะครับที่เขาเรียกกันว่า burnout นะครับ คือเราไม่ได้ไปแบกหามไม่ได้ไปออกกำลังกายอะไรให้มันเหนื่อยหรอกครับ แต่ว่าเราเนี่ยเสพข้อมูลจนรู้สึกว่ามันล้ามันเหนื่อยสมองมันล้ามันเหนื่อยนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมศึกษาเกี่ยวกับธรรมะมานะครับ ประมาณว่าถ้าเราอะส่งความคิดออกไปข้างนอกตลอดเวลานะครับ เราส่งจิตนะครับไปครุ่นคิดนะครับกับเรื่องต่างๆนานา ถ้าเป็นเรื่องดีเนี่ยมันก็โอเคนะครับ แต่ว่าถ้ามันเป็นเรื่องร้ายๆแย่ๆนะครับ จิตใจเราจะหม่นหมองทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับ ดังนั้นนะครับเราใช้ตรงนี้ให้เป็นประโยชน์ครับ ให้เราเลือกเสพเฉพาะสื่อที่มันดีๆ มีประโยชน์นะครับ ต่อเป้าหมายในอนาคตของเรานะครับ แบ่งเวลาให้เพียงพอนะครับ อย่าเสพติดการก้มหน้าดูหน้าจอตลอดเวลานะครับ ผมเห็นคนยุคนี้นะครับ ว่างเมื่อไหร่เนี่ยก็หยิบมือถือขึ้นมานะครับ ขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ ยังหยิบมือถือขึ้นมาดูเลยนะครับ ผมนี่โคตรงงเลยนะครับสำคัญคือเราเลือกเสพสื่อที่ดีแล้วเนี่ยนะครับ เราก็ต้องเอามาลงมือปฏิบัตินะครับ คือทำให้มากกว่านะครับ อย่างเช่นนะครับ ลงมือทำ 80%เรียนรู้ 20%นะครับ ทีนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นจุดเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าเราจะเหนือกว่าคนอื่นเขานะครับ คนส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ เน้นเสพอย่างเดียวนะครับ ไม่เน้นลงมือทำดังนั้นเนี่ยก็เป็นทั้งแง่ลบและแง่บวกนะครับ ถ้าใครที่สามารถพลิกตัวออกมานะครับ เป็นผู้ที่ลงมือทำได้มากกว่าคนอื่น ก็จะสามารถประสบความสำเร็จในยุคนี้ได้เองนะครับ